สวัสดีครับพี่น้อง FC สุโขสุคนครับเมื่อนี้พยามามีครับก็ได้หอยลอยเมียครับกินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้าครับวันนี้ครับ
คือเก่าคือเดิม
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยังเนี่ยนี่
คือเก่าคือเดิมครับ
ครับผม เฮ้เฮ้เนี่ยครับแก้วอยู่พี่น้องครับ ฮะ
<coughs> โอ้แคบหมูกรอบครับพี่น้องครับ นี่คือ
ลาบเป็ดครับพี่น้องลาบเป็ดเอามาหุ้ง
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเฮาพี่น้องเอาเฮียซ้ำ
ฮะ เนี่ย
<laughs> ต้องให้เจ้าที่อยาก
ลาบเป็ดลาบเป็ดพี่น้อง
ต้องให้เจ้าที่อยากแห้ง เช็ดแคบหมูขายได้บัดนี่ค่าส่งยังบ่แพงคือเขา
แม่นอยู่บ่ ลูกชิ้นก็มีครับพี่น้องครับ ลาบเป็ดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย มีสองคน
แคบหมูกรอบๆครับพี่น้องครับ
โต๊ะเขาครับพี่น้องครับ เอาแถบ ไม่เป็นรถดีป่ะวะ ไม่ดีสักหน่อยจัง คุณเจียงเพิ่น คุณเยอะฮะกับพี่แม่
มือเฮือน
ฮะ
มือเฮือน
เราภาษามาหาป่ะ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
มันมีไหนว่าไป
ว่ามันเจ้าเลย
<laughs>
มันเจ้า
คือยังเสียวพ่อหาเสียวอยู่
อยู่เวียนเบิดมือ
ไม่รู้หาเสียวอยู่ บู้ให้คือเข้าดาว
อยู่เวียนเบิดมือ
มือเข้าดาว
บ่มีดอก
มือเข้าดาวมือเข้าดาว4 ทุ่มเพื่อนใช่ปะ
<laughs>
ตีหนึ่งบู้ในการพักกันว่า ฮะ ผู้ไม่ต้องจุดเลยว่าไม่ต้องจุดผู้ก็ได้ว่ากูนี่โอ้นั่นเอ็นเพื่อนที่ว่าฉัน เนาะ
ห้ามบอกไป บอกไปเลย เขาอยู่เวียน
ครับ4 ทุ่มครับยูเวนครับ
เอาอยู่เวียนฮอต อยู่เวียนฮอต5 โมงแลง 6 โมงแลง
เสี่ยวโทรมาคือยังว่าบ้าเพื่อนมัก
ก็หยอกกันซื่อ
ฮะ
ก็หยอกกันซื่อ
มันอยู่บ่เด้ เพลงแบบบ้าเพื่อนอยู่ว่าซั่น
หยอกกันซื่อกับเพื่อนกับฝูง เพื่อนมันส่งติปออนไลน์มาให้เขาซื่อ
แต่ว่าสิ่งที่อาจได้ยินคือบ่แม่นแนวนั้นวะ ฝาก FC ในหอยด้วยครับเมื่อนะครับเมื่อเข้าดาวครับ ฝาก FC ในหอยด้วยครับเมื่อเข้าดาวครับมันเป็นแค่การแสดงกันว่าครับ อาจจะสมบทบาทแน่กับผมเป็นยังหามว่ากันนะว่า มันแค่การแสดงด้า ส่วนแล้วจะมาสอบว่าแค่การแสดงคนว่าเมื่อนั้นอาจจะพลาดไปหน่อยคนว่า เมื่ออาจจะพลาดนิดหน่อยกับผมเป็นยังดอกคนว่า
<laughs> เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเพื่อนฝูง
ฮะ
เป้าปานตาเห็นหลาย
<laughs> เมื่ออาจจะพลาดแน่ก็ได้คนว่าจ้า อ่ะให้อภัยครับ
ไปเที่ยวโรงเตรียมโรงเติมใช่มา
เออ
บอกทูพี่น้องฟังเลยจ้ะนะ ไปติดสาวโรงเตรียมมาแล้วโรงน้ำซ่ามาแล้ว
ไปบูธเบิร์ครับพี่น้องครับ เอาจะพูดเบิร์
กรอบไปเลยพี่น้อง แคบหมูเห่า มีขายแคบหมูในตอนเป็นอยู่เลย ฝากพี่น้องซอยเสียนะ
ไปลองเชื่อแรงใจซึ่งกันแล้วกัน
หลังจากขายเขาบ่ประสบความสำเร็จค่าส่งแพงหลายพี่น้อง หาจำรับเอาอยู่บ้านเลย
บอกเขาเรียกว่าให้มาเอาเองนี่มั้ง
แซ่บอีหลีลูกชิ้นก็ได้
ฮะ
น้ำจิ้มเขาจะแซ่บดิ
มีการปะ
ตอนนี้จังหวัดอุบลเฮาก็สถานการณ์น่าเป็นห่วงครับพี่น้องครับ ดูแลเอา
เพื่อกับผับไผ่มัน บอกกันมาเลยพี่น้อง
ลาบเป็ด
มันถ้าบอกไปกับเสือเขานะ
ถูกต้อง
มาซบเอง สมแมทเด้อกินเหล้ากันอยู่ห่างๆกันเด้อ ขอใหญ่แล้วเข้าไป
ห่างบ่ได้
ครับผม
มือสิบ่ถึง
ว่ะ
แก้วเวียนแก้วเวียน
งอมือจะบ่ถึงเขาบ่เรื่องเลย
มือสิบ่ถึง มือสิบ่ถึงแก้ว
บ่
แก้วเวียนแก้วเวียน
ลาบเป็ดพี่น้องครับแซ่บๆมันต้องผือได้พี่น้องเด้อ สูตรได้หอยครับ
ความอร่อย
เมื่อบ้านเสียโอนน้ำมือป่ะครับ
เออจังไป
ฟังครับคนนี้กำลังงาม
ไปกินผักปลอดสารพิษ
เอาคอนเฟิร์มกัน
นี่แต่มันโยกหูไปแล้วเสียอุ่น แหมดารา <laughs> ดารามาสไลด์ข้อแล้ว
ดูเอาไปกลับไปหักกองไป หักกองหักกองหักกอง เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ดารารับเชิญครับพี่น้องลูกชายดาวพญา UMAMI เกือบมันตายมาก็ได้แต่ว่าข้าจะไปเที่ยว เกิดจะมากินลาบหมาต่อแล้ว จอยเบิดนะมึงนะ <laughs> 4 มื้อว่าคำหยุดอาทิตย์หนึ่งน่ะตายหมาครับ หวังข้าจะไปเลาะหลาย
งานกูหัวอาหารมีอยู่
แต่เก่าก็ยังฝากทีมงาน
งานกูหัวอาหารมีอยู่ ก็บอกแล้วเด้มาบ่ว่างครับว่า
คือมาฝากไปในท้อง
ในห้อง
ผ่านจังเด้ อยู่เว้นตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่3กัก
ได้
อยู่เว้นยังเว้น
มือละ500
บ่ต้องถามหาเรื่องเงิน
มือละ500
เบิดแต่มือเข้าใจแต่ไปราชการ
ผมบ่วันมือละ500
ได้มันไข่เหรอตี
ฮะ
บ่ถึง เบิดแต่มือไปยโสธรพี่น้อง
เออ
บ่เคยเห็นเหียขางใหญ่ ซื้อบัตรเขาไปเบิ่ง40 บาท
อีนี่
ไอ้ดีเลยอะ
โอ้ย
บ่เคยเห็นเหียขางใหญ่
อาจจะจับปีกสู้กินนะ
<laughs>
นะ
ขึ้นไปเบิ่งอันพญานาคเขาทำนาค่าเขาอีก40 บาทเด็กน้อย20 บาท อ้าวเกิดมาชาติหนึ่งว่ะป้ายเฮ้าว่ะ
เออ
ก็ลูกน้องดอน
เบิ่งกับพญานาค
แม่น
พ่อแพ้หนักอยู่บ่
เป็นตัวพญานาค พ่อจะงูที่นะ
เนาะ
พ่อจะงูรูปปั้นดิ
อย่าเบิ่งแห้ง
สมัยเรื่องกับไปคือกันนะ ไปสุพรรณบุรีครับพี่น้อง ไปเบิ่งหมู่บ้านแดนมังกรเพิ่นเมืองมังกรใหญ่สุพรรณบุรี ขี่รถจากปทุมธานีไปสุพรรณบุรีบ่เคยเห็น มากหลาย
เรียกบ้านอ้ายซ้ายบ่
<laughs>
โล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 เอากล่องมาเอากล่องมา
ทำไมมังกรตอนพูดแตกตายแล้วเตือบุหัน
โลโลโลมามามา โลเอามา ลูกน้องครับ เรากินข้าว3-4 มื้อ
ไปเบิ่งหมาสีหมอก
ฮะ
เบิ่งหมาสีหมอกอยู่เมืองสุพรรณบ่
เห็นคุณแผนอยู่แบบ
เห็น
ฮะ
คุณแพงขี่ม้าสีหมอกอยู่กลางอันแหละ
บ่ บ่
มาเอาไปนะ ไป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 
โดโดโดไป
ไป
โดโด
เอาไปนะ
วนเด้มึง
<laughs> มันหิวเนาะบอกไว้เอาเข่ากรงเลยตัว นี่แหละครับพี่น้องครับซีซั่นนะวันนี้ <laughs> เอาหนีซีซั่นเขาได้กินเนี่ย
ไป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  โดโด
ไปไป นอนไปเขากรงไป นี่แหละครับพี่น้องครับ ลูกก็มีผู้เดียว เฮ็ดอีที่เอาซ้ำ ไปเลี้ยงหมาไปแล้วบัดนี้ กรอบๆคือเก่าคือเรื่องครับพี่น้องครับ จากกับพี่น้องไป2 ปีแล้วว่าจะเปิดช่องเอง ว่าได้เปิดอยู่ครับพี่น้อง
บ่ต้องเปิดดอก
เนื่องจากคิดว่า เปิดไป
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิด
เนื่องจากเปิดไปที่ผู้ใดติดตาม
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิด
ด่านคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ส้ม ขนาดมาอาศัยช่องเพิ่นก็ยังถือด่ากันประจำ
แซ่บอยู่ ลูกพี่บ่อยู่4มื้อ กินแต่อาหารแห้งแล้วน้องก็ได้
ให้ตัวมากินต้มมาม่าคือคนมันก็ได้
สงกรานต์ไม่ใช่สงกรานต์ ฮะ
บ่ให้คำตอบ
ฮะ
บ่ให้คำตอบเพราะมันบ่ทันได้ถึงมื้อ
แม่นอยู่บ่
ยังอีกตั้งหลายเดือน มกรากุมภามีนา
3 เดือน
เมษา 2 เดือนฮอดเดือนมกราแล้ว
3 เดือน
ไล่สองก็พอถ้าไปไล่สามมันสิไกล
<laughs> อยู่ฮอดบ่ล่ะ
<laughs> มา อยู่ฮอดจั่งใดบุญก็ไปซอยเขามาบ่แห้ง
ก็ ไปเดี๋ยวไปขาเขาไปงานบุญก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ้าว บ่ต้อนรับเนาะ เน่ามาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
มันคือหู
คันบ่ไปก็บ่ได้อีกเพิ่นว่า มาจักพี่จักน้องเพิ่นว่า
เอา
คันไปกันจั่งซั้นแหล้วแหละ ยืนสะเลอหันสะเลอนี่อยู่
ตระกูลยังก็วรรณธาพ
อย่าว่ามันเสียชื่อเขา
บ่
ความยิ่งใหญ่เขาบ่ได้ หลายคน ได้เฮ็ดให้เสียชื่อเสียเสียง
ไปกันเบ้อพี่น้องครับ จะผู้ใส่เล่แบนกึ่งใส่กันครับพี่น้องครับ
รับรองว่าของปลอมมาใส่กันแล้วกัน
จะผู้ใส่เล่แบนกึ่งใส่กันพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาแล้วเนาะ
พอใจว่าอีไปบ้า ตีแว่นตาใส่คนจะบ้านอนเอาดิบ้า
มันเป็นบุคลิกของไผของมัน
ว่าแปลกเลยพี่น้องครับ หัวมันตลบปุ่นตระกูลนี่มันจะพูดกึ่งๆมีแต่พูดเหมือนมาดพี่น้อง
คาสิโนวาเนาะ
ใส่แว่นตาไว้ตีคุ้มตาอยู่ตัวนั้นตีเอาแว่นนี่มาเท่านี้ ไอ้ตีเอาเล่แบนอยู่มาเท่านี้
ได
บ้าว่ะ
้ บ่ได้ใส่เรย์แบนนอนบ่หลับเด้พี่น้องไปพ้อกันนะ
ขนาดยางเซ่พี่น้องยางเซ่ยังห่วงแว่นอยากจะแว่นแตกก็ยางเซ่ก็ได้บ้าว่ะ
หมาแท็กซี่เก่าเลยน่ะ ขับแท็กซี่เก่าช่วงโรงเรียนจบเลยน่ะ
บ่
ถูกรับราชการมาทุกคนนั่นน่ะ
อ้าวแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ลูกสาวก็เป็นผอ.เป็นพยาบาล ลูกชายเป็นปลัดปะวะ
โอ้
เฮ็ดจั่งซั้นบ่ธรรมดาเลยน่ะ มันจะข่อยแล้ว
คือเป็นยังบายเขาอยู่ปีใหม่เห็นป่ะ
มีแต่ข่อยขี้คร้านเรียนพอตีนดันไปเรียน
มือเข้าดาวบายเขาอยู่เห็นป่ะ เขาไปนั่งป่ะ
ไผ
ฮะ
ผู้ใดไปนำเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มีแต่หมู่แต่พวกทั้งนั้น ว้าวมาล่ำจำจ่วย <laughs> ไผสิคือเพิ่นเอาหมู่เมียมานอนอยู่หน้าเจ้าของ ห้วย กองเฟืองมันสูงสันตัวเมียกับเมียท้อเพิ่นว่า แนมบ่เห็นติแหละ
เออ
แผนการอันชั่วร้ายโทรเอิ้นมาว่าแล้วฝนตกไปพอดีมา
สิ่งที่มันเกิดก็คือมันเกิด สิ่งที่มันผ่านไปคือผ่านไป
เออ ฝนตกไปสิมาบ่มาหัวมันนะว่ะ หนาวก็หนาวเว้ย
พี่น้องครับพุทธันครับพี่น้องครับ พุทธันพี่น้องพุทธันเคยกินป่ะครับพุทธนี่คือพุทธันครับ พุทธันด้วยพี่น้องครับ อะไรคือพุทธันอยู่อะไรเนาะ
หมู่จะมาใส่เมียวเมียเจ้า
โอ้ยจะสอนเลยนะ
เอ้ย อะไรใส่สุรินทร์บ่สุรินทร์บ่
สอนให้ยัง
สุรินทร์สาวใหญ่บ่
มาสุรินทร์ต้องกินสุราครับ
คือบ่กินเขาเอาให้กินนะ
ปอกโซจูวัดขึ้นสดแจ้ง
เอ้ยเด็กหน่อยดอกเห็นแต่หมู่ข่อยคือกันแหละ
นะ
เบิดโซจูไป4ขวด วิ่งมักบาไปที่เพิ่น ว้าว่ะ ก็หมู่ซะแล้วว่ะ
ปอกโซจูวัดขึ้นสดแจ้งครับมังหน้าเบิดเป็นต้นครับ
<laughs> มะนาวใครแล้วเกลือห้อยทั้งหัวมันติ <laughs> สู้มักแนวสินอสู้ว่ะ เมาโซจูอีหลากับไผแหละ ห่างแหวะแหวะเลยเพิ่น
หน้านี่ก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เนี่ยครับ
มีหลายรส
รสเพิ่นหลายรสเพิ่นนะ
มีแอปเปิลแอปเปิล
เออ
มีหลายแบบ
ข่อยเปียกน้ำเปียกเดียวหั่นเร็วข่อยบ่ได้บ่ไหว
เหล้าขาวเกาหลี เหล้าขาวเกาหลีเขาเอิ้น
บ่ไหวข่อย กินน้ำบ่เป็น
กินหยังกินเป็นน้ำเปล่าเหรอเจ้า
ผมบ่มักเนาะ
คนกินบ่เป็นเลย
ยาเนี่ยบ่สูบแต่น้อยยาสูบ
สูบอะสูบมันรู้รส
เขาสูบที่ไหนอ่ะ เราเนี่ยแล้ว
อ้าวเสียงแมวบ่
ครับธรรมชาติ จังนกจังงูจังกาไปละ
คือดังคือเสียงแมวแมวแมว
มันผู้ปลิกธรรมชาติเนาะ อ่ะพี่น้องครับ กินได้กับแซ่บๆ มันกันสองคนกับนายฮ้อยเพิ่น สวัสดีปีใหม่พี่น้องครับ สวัสดีปีเสือครับ ให้พี่น้องมีความสุข อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ
ปีไทเกอร์
คิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนาสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเป็นไข้เป็นไอครับ หลีกภัยหลีกหนีจากโอมิครอนครับ โอมิครอน โอไมครอนเท่าไหร่เนาะ ครับ โควิด-19 ก็อย่าให้เป็นพี่น้องครับ ให้พี่น้องทุกคนที่ติดตามพ่อใหญ่อูมามิ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พ่อใหญ่อูมามิกับนายฮ้อยร้อยเมียครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ